ถ้าทะเลาะกันก่อนทำบุญแล้วต่างสำนึกผิดเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป นะจะมีวิธีบรรเทากรรมดำนั้นให้เบาบางลงไหมคะขอบคุณค่ะ ก็อย่างนี้นะคือความสว่างในขณะทำบุญเนี่ย เราก็จะรู้ได้ด้วยใจว่ามันมีความหม่นหมองมันมีความเปื้อนไปนิดนึงเพราะว่าถ้านะอาการตั้งต้นที่จะทำบุญเนี่ยมันหม่นหม่นมันมืดมืดเสียแล้วอ่ะนะก็คงจะทำบุญด้วยใจที่สว่างด้วยใจที่มันเป็นมงคล ไม่ได้แล้วถ้าหากว่าทำบุญร่วมกันด้วยใจที่มันเป็นมงคลด้วยใจที่มันมีความสว่างไม่ได้เต็มที่เนี่ยนะสายใยความผูกพันมันก็จะพลอยมีมลทินไปด้วยนะครับอันนี้เป็นกฎตายตัวเลยทำบุญกันด้วยลักษณะอาการของใจแบบไหนนะผลคือสายใยมันก็จะมีลักษณะแบบนั้นไปด้วย อย่างเช่นที่ว่าถ้าทำบุญไปด้วยแล้วก็ทะเลาะไปด้วยบ่อยๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเลยไปดูได้เลยไม่ว่าจะคู่ไหนนะ มันจะมีแต่เรื่องคืออะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยไม่อยากให้อภัยจะยึดมั่นถือมั่นไปหมดนะฮะแล้วก็ทะเลาะกันได้ทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่เรื่อง ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็ขยายให้มันใหญ่โตขึ้นไปส่วนเรื่องเล็กเนี่ยเรื่องขี้ประติ๋วสามารถที่จะเป็นไฟลามทุ่งนะขยายใหญ่ได้แบบไม่จำกัดเนี่ยตรงนี้แหละที่นะดูได้เลยว่าอาการของคนที่ไปทำบุญด้วยกันเนี่ยนะ แต่ตรงกันข้ามถ้าหากว่า หลายคู่เลยนะทดลองมาแล้วได้ผลนะถ้าก่อนหน้านี้ทะเลาะกันบ่อยๆลองดูตกลงกันตั้งกติกากันไว้ว่าจะไปทำบุญร่วมกันนะด้วยอาการของใจที่มันสงบด้วยอาการของใจที่มันเย็นไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรชวนให้เกิดความรู้สึกขัดเคืองกันนะเราจะให้อภัยวันนั้นนะขอไว้วันหนึ่งเป็นวันพิเศษเลยนะแม้แต่ความคิดด้วยใจเนี่ยก็จะไม่มีความขุ่นเคืองกันนะถ้าขุ่นเคืองไปแล้วก็แล้วไปแต่ว่าอย่าให้ออกมาทางปากอย่าให้ออกมาทางสีหน้าอย่าให้ออกมาทางการกระทำพฤติกรรมแบบประชดประชันหรือว่าแง่งอนกันก็แล้วกันนะถ้าตกลงกันอย่างนี้แล้วทำได้กันเป็นสิบสิบครั้งนะจะพบเลยว่าเนี่ยการทำบุญเนี่ยผลของการทำบุญเนี่ย ก็คือการทำให้ใจนะมีความสว่างร่วมกันสายใยที่มันมีความสว่างมันมีความเยือกเย็นนะก็จะผูกใจให้คิดดีต่อกันแล้วก็เกิดความรู้สึกเอ๊ะอยู่ดีๆมันอยากจะพูดดีต่อกันขึ้นมาเฉยๆถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันทำบุญนะอันนี้ก็เป็นผลสำหรับกรณีของน้องมุทิตานะคำตอบก็คือว่า อย่าไปกังวลกับไอ้ที่พลาดไปแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลผูกมัด คือตราบใดยังไม่ตายนะเราสามารถแก้ได้เสมอแต่ถ้าตายไปแล้วอันนั้นแหละแก้ไม่ได้มันต้องไปรับผลลูกเดียวคือถ้ายังไม่ตายเนี่ยเราแก้ตัวใหม่ได้นะคิดแล้วว่าทะเลาะกันหนึ่งรอบตอนไปทำบุญต่อไปเนี่ยอีก10รอบเราจะไม่ทะเลาะกันเลยเราจะพูดดีต่อกันเราจะคิดดีต่อกันอย่างเดียวนะไม่ว่าจะมีอุปสรรคไม่ว่าจะมีอะไรมาชวนให้เกิดความขัดเคืองสักแค่ไหนเห็นมันเป็นมารให้หมด เห็นมันมาพิสูจน์ใจมันมาท้าทายมันมารบกวนนะให้จิตใจเนี่ยมันเป๋แล้วก็ไป ก่อเวรกันนะเราจะต้องเอาชนะมันให้ได้นะ คิดง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันว่าไอ้ของเดิมเนี่ยมันเหมือนบรเพชรนะแค่หยิบมือเดียวเราก็เติมน้ำใหม่เข้าไปเป็นสิบสิบขันนะไอ้ความขมตรงนั้นมันจะละลายเจือจางหายไปเองนะครับแล้วก็อาจจะกลายเป็นหวานได้ด้วยถ้าหากเราใส่น้ำตาลเติมน้ำตาลเข้าไป